<laughs>
มาจากทางนี้จ้ะ ก็กับพอให้ดีแล้วเนาะ อยู่น้ำตามใหม่ตามปลาเนาะกำลังเกิดด้านนั้นกับมีด้านนี้กับมี ว่าสิเก็บเอานะจ๊ะเนาะ ดอกกำลังงามดอกอุปุอิปิ จุปุจุปิ นี่จ้ะมึงมันจะเกิดอยู่น้ำหญ้าอันนี้งามงาม งามงาม งามจังเลยฟาดแมงมุม
Angst?
มาจ้ะเนาะ เขาก็สิย่างไปเรื่อยๆน้ำหนทางแล้วจ้ะเนาะ เดินมาตามมาเดินมาตามมา ไปเรื่อยๆอันนี้เห็ดน้ำหมากนะจ๊ะนี่เห็ดน้ำหมาก
Kaputt. Ja, das wissen wir nicht.
เห็ดน้ำหมากแต่แห่งอ่ะกินบ่ได้ตาย ไม่ได้กินละ ตาย
Ja, das wissen wir halt nicht.
<laughs> สิบ่กินนะจ๊ะเนาะ เขาก็สิย่างไว้น้ำถนนทั้งสินะจ๊ะเนาะมันมันเกิดมันก็จะเกิดเองนะจ๊ะเนาะ
So schön hier, oder?
อือฮะกุ๊ก อู้เสียกู งามบักคักอยู่นี่ เบื้องหญ้าเบื้องหญ้าเขางามงามจ้ะ ยาเป็นแอบเลย ป้า โคตรพ่อโคตรแม่จ้ะ โคตรพ่อโคตรแม่เฮ็ด เบื้องหนา
Bah! Was ist das?
ป๊อด
Kann man das...
ใหญ่เขาใหญ่เนี่ย โอ๊ยตายแล้ว เนี่ยมันก็สิแย่งสินะจ้ะดอกมันนี่มันกำลังอ่อนมันหน่อยอยู่เนาะก็ บักใหญ่ โอ้ อันนี้เป็นเชียเห็ดย่างดีเลยนี่เอาไปเป็นเชียเห็ดย่างดีเลยแต่เขาสิบ่เห็ดเนาะเขาสิหาไว้น้ำมันนี่ เขาก็สิฝังมันไว้ อันนี้เขาก็สิหาไว้น้ำมันนี่เขาก็สิฝังไว้เนาะคุก ทำเยมันครับ
Bah!
พูดได้เสียงหนาไอบ่แม่น บ่แม่นอันนั้นบ่ เขาก็สิฝังไว้เนาะจ้ะเนาะ ฝังว่าเขาไว้ คุกนี่เอา
Auch.
เยอะ ไปซีซัน โอเค เขายางไปต่อแล้วจ้ะเนาะ
Schade.
นั่งสิเขาไปเอา เนื้อปลา ผสม ไทย
Ding, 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 ding.
มาดีเกิดยังอยู่พี่
เดี๋ยว
บ่เดียวดอกขี้ข้านเดียว
<laughs>
นี่แล้วจ้ะ เบิ่งแมงกัดกินเลยจีแต่แต่งกันมันก็ยังอ่อนๆอยู่เนาะ
<laughs>
โอเค เราเดินหน้าต่อไป แต่เราต้องดูด้วยจ้าไม่ใช่เดินอย่างเดียวนะจ๊ะ ป้าเบิ่งจ้ะ อันนี้ก็กินได้เด่นเห็ดนี่แซ่บเห็ดอันน่ะแม่มด แต่งมันแก่แล้วเนาะ มันแก่แล้ว
Ja, Meermut.
เสียดาย ตอนนี้ก็แบตใกล้ๆสิเบิดแล้วเนาะจ้ะน้อยอยู่เนาะก็คงสิได้บอกลากันแล้วเนาะ เขาก็สิเดินไปเรื่อยๆ หาว่าน้ำมูนี่คันบ่มีเขาก็สิขึ้นไปข้างเทิงเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้แบตมันสิเบิดแล้ว แบตเตอรี่จะหมดแล้วจ้า เดี๋ยวหาทางกลับบ้านบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ โอเค ดูท่าทางแล้ว คงจะไม่มีแล้วนะจ๊ะสิขึ้นไปข้างเทิงแล้วจ้ะเนาะ อ่า เดี๋ยว สิพาไปเบิ่งข้างเทิงว่ามันมีอันน่ะก่อนหน้านี้เคยอ่ะปีกายนี่ไปเก็บเห็ดอ่ะ เห็ดเอียงก็เห็ดอีกับปูเห็ดเอียงก็เห็ดกับเห็ดปูเอียง เนาะจ้ะเนาะเอาขึ้นไปเบิ่งข้างเทิงเนาะจ้ะเนาะตามมาจ้ะ ว้าจ้ะอยู่ข้างล่างกันหลาย ลงมาลงมาลงมาที่รัก ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง มาเบิ่งดอกอันนี้เนาะ อันนี้ก็บ่รู้ว่าเห็ดอีหยังเนาะจ้ะคงสิกินบ่ได้ดอก บ่รู้ว่ากินได้บ่กินได้กินบ่ได้ดอกจ้ะ มาเบิ่งเห็ดอันนี้จ้ะ เห็ดอันแม่มดอีกแล้วเห็ดฮักเสก ป้าดเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง ใหญ่คักใหญ่นี่ ป้า แต่มันแก่แล้วเราก็สิเหยียบมันอยู่ในดินเนาะเพียทางเพียเพิ่น เนี่ย
Mhm. Gut versteckt.
ว่าสิบ่ลงมาได้บ่หันเนาะบ่หันว่าสิบ่ลงมาจ้ะ งามงาม งามค่ะ
Langsam.
เบิ่ง คลองน้ำจ้ะ แม่น้ำไหลมา อยู่อย่างยางไปหมดเด้อตกน้ำตายเด้
Da, da hinten gesehen, Pack.
เฮ้ย เฮีย เฮียจะเสียเฮีย เฮียนี่จ้ะ มาหันพ่ออยู่นี่อันหนึ่ง
Wo ist ein Hexer raus?
สองอันเลยจ้ะอู้ สองอันเลยจ้ะ งามค่ะ งามงาม เบิ่งเนี่ยเบิ่งงามเลย เพียค่ะนี่นั่นหนึ่งจ้ะ เบิ่ง อันนี้ก็ห้อยอีหยังวะนี่ กู
Da ist schon kaputt. Da haben wir noch einen.
งามงามจ้ะ ปอ ปอดเบิ่งขาบักยาว ปอ งามค่ะงามอีหลีจ้ะเบิ่ง ว้า โตโตอันชเนเก้เนาะจ้ะเนาะเบิ่งในเปียงป๊าด บอกกูไปมึงกิน ป๊าด ตกใจเบิด จ้ะงามงาม เบิ่งปลาข้างรอบๆสวยมากเลย มันบ่เกิดจังไหนเนาะจ้ะเนาะเบิ่งในเปียง ปลาของงามงามเขาก็สิย่าง เรื่อยๆ
Da hinten war noch ein ganz alter.
เดี๋ยวอีกอีกเนี่ยไรเนี่ย เปียป้าทางพี่ก็มีจ้ะ
Ist auch noch was.
เอ้ย
Ding, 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 ding,
มาร์ค for เต็มคันซีเอา
ding, ding.
not only look here unten
Ding, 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 das mache ich.
ผัวก็เริ่มเมื่อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ
Aha, Hunger.
ท้องห้องหิวข้าว จ้ะงามงาม
Äh.
ตอนแรกกูละอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งสองอันป้าด อันนี้เห็ดอันนี้จังบ่รู้ว่าเห็ดหยังแต่กินบ่ได้ อ่ะตุกคุกอินไซเหียเอา ป้าด อันดับแรกเอามานี่ ผัวจับบ่ถือใจจ้ะเดี๋ยวสิจับให้เบิ่งนะจ้ะเนาะ เบิ่งปลา นี่แล้วจ้ะปลาปลาอันนี้เป็นปลาเนาะ เบิ่งเพื่อ อันนั้นก็อันหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ต้นหนึ่งดอกหนึ่งเนาะจ้ะ อันนี้ก็ดอกหนึ่งตอนแรกว่าสิบ่ลงมาแล้วเด่น โอ้ยแบตสิเบิดแล้วจ้ะอีกน้อยก็สิได้ขอลาไปเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็มีอีกดอกหนึ่งนะจ้ะสองสามดอกขนาดนะจ้ะเนาะ นี่ อุ้ยสวยจ้ะลาย
Okay.
สิได้บอกลาแล้วล่ะคงสิบ่ได้ไปพาไปเบิ่งกันนะแฮกเซอร์พินดอก
สวัสดีครับ
บายบายเนาะจ้ะเนาะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ you stay here นี่แหละจ้ะบ้านกันยางมาสิว่าได้น้อยๆบ้านนะจ๊ะนี่ก็สิเต็มแล้วนะจ๊ะเนาะ สิเต็มมันนี่แล้ว สิเต็มแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งทางนี้เนาะเพราะว่าพอปักพ่อเห็ดใหญ่ เห็ดบักใหญ่เลยมันมัน บ้านกับพ่อเห็ดอยู่นี่นะจ๊ะนะเดี๋ยวเสียให้เบิ่งเนาะเพราะว่าพ่อเห็ด ป๊าดเบิ่ง มันเถ่าคักบ่จ้ะมันติดมันเน่าแล้วมันเน่าแล้วมันถึงอันนี้เบิ่งจ้ะ โอเคค่ะสิบอกลาพ่อพ่อแม่พี่น้องไว้ตอนนี้แล้วจ้ะเนาะ อย่าลืมกดรับเอ่อ กด subscribe ให้นำแน่จ้ะ เบิ่งเห็ดจ้ะ เฮาก็ปกติย่างอ้อมหาเบิ่งอยู่นี่อีกเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวสิเอาลง ถ่ายรูปให้เบิ่งป้าดทั่ว นี่จ้ะโอเคค่ะ เบิ่ง <laughs> Oh my god เฮ้ย อันนี้เหมือนเหมือนรังนกเลยจ้ะ เหมือนรังนกเลย <laughs> บรรยากาศเบิ่งในเพียงจ้ะ น้ำ อยู่ใกล้น้ำมันจ้ะมันก็จะชุ่ม มันก็จะเกิดนะจ๊ะเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะบ่ได้ว่าโดนแล้ว บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ กกลับมาจากเก็บเห็ดแล้วเนาะ อันนี้คือว่าเห็ดที่ใดเนาะจ้ะเนาะ เห็ดที่ใดเฮาก็สิมาทำความสะอาดเนาะ <laughs> เฮาก็สิมาทำความสะอาดเนาะจ้ะเนาะ นี่อันนี้เห็ด เห็ดมีแต่เห็ดน่ารักน่ารัก
I hold for you.
อุปูอิปิเฮาก็สิทำความสะอาดเห็ดอันนี้ก่อนเนาะหน่อยๆก่อนเนาะจ้ะเนาะ
Ah, was ein Tag.
<laughs> แฟนเมื่อย เมื่อยคักพะนะเมื่อยจากการอ่า
So müde.
ย่างเนาะจ้ะเนาะ มันก็ต้องใส่การย่างเนาะ ฝรั่งเขาบ่เคยไปย่างเนาะจ้ะเนาะฝรั่ง เห็นบ่
Hm.
<laughs> แล้วก็ต้องมาทำความสะอาดอีก สิเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ เราก็สิเอาหม้องใดสิว่ามันนั่นน่ะเป็นแมงเราก็สิเอาออกเนาะจ้ะเนาะ หม้องใดมันเป็นแมงเราก็จะเอาออก เราก็สิทำความสะอาดหลายคัก โอ๊ย มีคำสิเว้า
Was kann ich sagen? Essen wir heute? Zucker. Wir sind gut gegen Zucker.
อันนี้ อันนี้เห็ดสำหรับอ่า อือฮึ
Tintentäublinge. Sehr
ก็สิเป็นปักเนาะล้างเนาะ เพราะว่าแฟนก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะ เพราะเป็นผู้ชายเนาะ คันเป็นอยู่บ้านเราก็สิพ่อกับแม่หรือพี่น้องเนาะ
Ja, was haben wir da alles? Wir haben Steinpilze sehr viele gesammelt,
พี่น้อง เฮ็ดช่วยเนาะ อือฮึ
Maronen,
อือฮึ
Pfifferlinge,
อือฮึ
Hexenröhrlinge, eigentlich alles, was wir wollten. Einzige, was wir nicht bekommen haben, war die krause Glucke, der große.
โอ้โฮ Sehr cool.
Sonst war alles dabei. Und die Tintentäublinge.
อือฮึ หลายๆจั่งซี้เราก็สิเฮ็ดไว้แช่ช่องฟรีซไว้เนาะจ้ะเนาะ ก็อยากเฮ็ดแห้งก็เฮ็ดได้เนาะจ้ะเนาะ ถ้าพูดถึงว่า <laughs> แฟนนี่บ่อยากกลับ แฟนนี่อยากกลับ แต่เมีย เมียบ่อยากกลับเนาะจ้ะเนาะ <laughs>
Weiter, immer weiter.
ตอนแรก ตอนแรกย่างไปก็บ่เห็นว่ามันสิหลายเนาะ
Ich hatte auch Hunger.
บัดนี้ก็เลย
Moin. Hast gegessen?
<laughs> ผัวหิวข้าว ผัวหิวข้าว กลับเถินพะนะ กลับเถาะ คันเป็นคนบ้านเราก็สิ โอ้ ก็หิวข้าวกลับ
กิน
ไปเรากลับเถิน ชวนกันกลับบ้านจั่งซี้นะ
กินเกี๊ยวปลาแดกแซ่บดี
<laughs> กินแจ่วปลาแดกแซ่บดีพะนะ <laughs> แนวกินเอาไปก็มีแจ่วปลาร้าเนาะจ้ะเนาะ กับปลาร้าทอดไอ้อิหยังก็ปิ้งปลาเนาะ
เออ
แซ่บ แซ่บอีหลีจ้ะ เมื่อยเมื่อยมาเราไปกินข้าวมันก็ มันก็ มันก็แซ่บเบิดล่ะ เราเมื่อย อันนี้ก็สิปาดเอาอันน้อยๆออกก่อนเนาะเราก็สิเอาแต่อันน้อยๆอันน้อยๆก็สิไว้ใส่ต้มมื้อนี้ก็สิต้มเลยเนาะจ้ะเนาะมันนั่นใดคลุกๆคลุกๆคลุกๆเราก็สิต้มมันสิแช่เย็นไว้เนาะจ้ะอีกสองสามมื้อก็เฮ็ดได้เนาะแบ่ง กันแต่แห่งพวกใหญ่ๆเราก็สิปาดต้ม
Oh, also das war echt super, was wir da bekommen haben.
อือฮึ Sehr gut. จะสิเอาไป ขายไส
Was machst du jetzt eigentlich? Du schneidest den ganzen Dreck weg, gell?
Mhm.
Was schmutzig ist.
Mhm.
Und danach tust du die waschen.
Und dann muss, ja, genau so.
Waschen.
Ja.
Und dann tust du die im heißen Wasser kurz kochen.
Ja.
Und danach tust du die in den Beutel und eingefrieren, damit sie lange halten, gell?
Genau. Genau. Vor einem Jahr oder das
Ansonsten müssten wir die trocknen, ne?
Nein.
Aber das brauchen wir heute jetzt nicht, haben wir auch keine Lust drauf.
อืม
Auch gut zu wissen.
แฟนถามว่า
Halt, das ist schon eine
แฟนถามว่าอันน่ะต่อไปแล้วเธอสิเฮ็ดจั่งใดพะนะก็เลยบอกว่าเอาไปน่ะแช่เราก็สิไปล้างน้ำล้างน้ำเสร็จแล้วเราก็สิไปต้มเนาะจ้ะเราก็สิปาดปาดต้มเนาะจ้ะเนาะเราก็สิปาดต้มเนาะ
Marone. Kann man das jetzt sehen? Soll ich besser so machen?
Keine Ahnung. <laughs> อ่านเขา แฟนบอกว่าเห็นบ่พะนะคันบ่เห็นจั่งสิเอาแข้งลงให้เบิ่งพะนะมันมันก็สิมีหม้องเน่าก็ต้องปาด อันนี้ก็เสร็จแล้วเนาะจ้ะเนาะอันนี้คือว่าทำความสะอาดมันเสร็จแล้วเนาะจ้ะเนาะก็สิเหลือแต่ล้างน้ำเนาะจ้ะล้างน้ำแล้วเราก็จะมาปาดเนาะจ้ะเนาะก็คือว่าแต่ตอนนี้เบิดแล้วทั้งหมดล้างทำความสะอาดหมดแล้วอันนี้คือว่าพวกทำความสะอาดมันเนาะมันสิ เบิดแล้ว
Zwölf Kilo.
อือฮึเห็ดทั้งหมดนี่ประมาณสิบสองสิบสามโลแล้วจ้ะเนาะเบิดนี่สิบสองสิบสามโลแล้วก็อันนี้ก็ก็สิเอาไปถิ่มไว้ในป่าคือเก่าเนาะจ้ะเนาะไปถิ่มไว้ในป่าเฮาก็สิบ่อันนั้นเนาะก็สิเอามาล้างเนาะจ้ะโอเคค่ะ Come near for the people can see clean out. นี่เนาะจ้ะเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะขอขอบคุณรับชมรับเบิ่งไปจั่งซี้ตลอดเนาะจ้ะเนาะขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ